สวัสดีค่ะ เจอกับสาวซอนย่าสาวบ้านป่าพากินพาเที่ยวเลยนะคะ ก็มาเจอกันก็วันนี้ซอนย่ามามาสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ ซอนย่าก็มาเยี่ยมน้องสาวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพิ่งมาถึงเมื่อ เมื่อเช้าก็ประมาณเอ่อตีสามนะถึงสุราษฎร์นะคะ ก็เลยมาเช่าห้อง เช่าห้องอยู่ ตรงข้างข้างเออ ข้าง ข้างโรงพยาบาล เช่าห้องอยู่ข้างโรงพยาบาลนะคะ ก็เลย ได้เช่าห้องอยู่ข้างโรงพยาบาลได้ คืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทก็ได้ห้องเบอร์สาม ห้องเบอร์สามนะคะ มาดูห้องกันค่ะ
ก็ขึ้นสะพานลอยไปไปหาแม่อิงไง
นี่ค่ะ
ที่ลงที่นั่นเด็ก ขึ้นข้ามสะพานลอยไป
นี่ไงคะค่าห้องห้องคืนละสามร้อยห้าสิบบาท
แม่ดีกลับบ้านยัง
ยัง
มาทั้งเด็กๆแม่เด็ก
เสร็จได้เลย
คุณยายมาด้วยนะคะ นี่
ใคร
นี่รีวิวห้องนะคะดูสิ
ปวดผี
นะคะ มีมีแอร์ด้วยนะคะ ก็โอเคอยู่ได้อยู่สามสามสี่คืนก็โอเคนะคะ
ปุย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 
ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะก็
เอ๊ะเกลือคนอวดผี
เดี๋ยว เดี๋ยวสัญญาจะมากินข้าว ข้าวกัน มากินข้าวสัญญาด้วยค่ะ จ้า มาจ้า สัญญาห่อสะเดา ผักนะคะ
ก็ตัดอย่างง
เอ็งมาดึง
มะเขือห่อมาจากบ้าน
ยังมือ
กินกินตามทางมานะ
ยังเมื่อกัน
ไข่ต้ม นี่ไข่ต้มนะคะ จากที่บ้านมาค่ะ ก็ เนื้อ หมูทอด ไส้ทอด ทำมา ข้าวเหนียว
เบาๆเบาแล้วเดี๋ยวไล่ออกจากนี่ได้
แจ่ว นี่แจ่ว มาจากกินกับสัญญามา อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมึงมึงเอ็งมึง ตังยี่สิบเอา
โม่
เอา เรือตังเลย โอ้ย
ว่าอย่าเสียงดังคุณโม
อืมป่ะเปิดจาก
ไว้เซิร์ฟเนอร์ ไว้เตนเนอร์
เต้
นิ่งเด้อ
ไอ้เรื่องหมดไว้อ่อนอ่ะ
มันตีเลยเว้ย
อืม
เปิดประตูให้พ่อเอง
มาหกคน
รถอยู่ไหนเนี่ย
จริงๆเติมไปเลย
พูดพูดจุ๊
ต้มไก่
ว่าอุ้มแล้วอ่ะ เอาจ้า
นี่เล็กแต่นี้
ขออนุญาตด้วย โอ้โห แรงสีฝัน
น้องยินไปแล้วเหรอไม่ได้น้องยินมากินข้าว
ตัว
แต่ว่า
โอ้ยเงาเด็กแล้วน้อง
ได้เราเรียกทุกคนมากินข้าว
นี่โมไปฟันโม
เดี๋ยว
ค่ะ
นี่
เอายาว
นี่แหละอ๋อนี่แหละ
มาเด้อมาเด้อค่ะ
มาบ้านชวนโผเลย
เฮ้ยคนโต
งูเข้าเต็มเลยนะห้องน้ำ
อย่าไปอย่าไป
มา
อ่ะไอ้เพื่อนเหอะโอเค อย่าเล่น นอกที่นี่แต่คุณอ่ะ
น้ำพริกกะปิ
ก็เอา ที่บาย
กินข้าวกันเด้อค่ะ
โอ้ย
ตื้อน่ะ
ซูโม่ปิดตู
คุณตีเจ็บ
น้อง น้องยินมาอย่าง
เดี๋ยวตามมา ปุยปุยปุยแม่เจ็บแม่จะกินข้าว
มึง
ไอ้แมนเตะได้วันเดินบริเวณกัน
คุณยิงข้าวไปแต่แม่ไปเยี่ยม
มา
เยี่ยมแม่ดี
นั่นน่ะ
เอ๊ะ เปิดตรงนี้นะอ่ะโมเอามาให้แม่ที่ในตู้ไม้แขวนเสื่อน ในในตู้ เร็วๆไอ้โม่ โอ้ อืม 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 เอามาเลย กูไม่จิบหรอกพี่ท้าเอาใหญ่ไว้เอาใหญ่ หือ
ไง นุ่งหมอมาชี้ได้
งูงูเหย อาโมบ้าเพื่อออกงูงูจากอามุตู
นี่นะไม้แขวนใน ตู้เดี๋ยวไอ้โม่
อืม
ลองตู้ เปิดตู้ อ๋อ เองกำลังคมเหรอฮะโอ้ เออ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 
นั่งแต่มาตั้งแต่เมื่อวาน สี่โมงเช้า
เอาเครื่องมาคุย
สี่โมงเช้าก็มาถึงกรุงเทพก็
เออมาแล้ว เอาดูสิมาเลย
ที่ใจจู
เกือบทุ่มหนึ่งอ่ะ
บ้าตอแล้วเหรอ
ก็ต่อมา ตรงเลยค่ะ
มาโอ้
จากกรุงเทพมาสุราษฎร์เลย
เรื่องโท
ก็ตีสาม
มันวัวใช่ไหม
มือ เออมันมีครอบนี่นะ
แล้วพอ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 
ไปยุ่งมายุ่ง้
โอ เอาเล่นโต
ชอบกินข้าวไหม
เน่เน่
บายเรื่องเหรอ
อืมสบาย
อยู่
เดี๋ยวพังเหรอ
เลือกกรองถึง
คนเก่งของแม่เดี๋ยวไม่ต้องพาไปไปเล่นน้ำนะ
เออ
เหมาะเขาทำให้
ต้องพาไปเล่นน้ำ
มือ
อืม
วันชื่อ
อืม อันนี้ อ๋อ กินข้าว ทำงาน ยังกินข้าวที่ตื่นยังไม่อาบน้ำเลย
ซูโม่
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวโทรบอก
เอาออก
มาละเอง
ที่ไหน อ่าทำอะไรไปทำอะไร
สน
เอ็งนั่งเพียงมาหมด
ตีดิตี
บอกมาอีก
โอ้ย
ตี ตี
หืม อ๋อโอเคค่ะ ประมาณเที่ยงนั่นแหละ
ตีโม่
เผื่อหนูจะอาบน้ำเสร็จด้วย
ตีชอนตี
อืมเดี๋ยวโทรบอก โอเคค่ะเตรียมมันโทรศัพท์ให้ด้วยเลย ชอบบอกเหรอ อืมอืมอืมแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อาโมลำไรเอ็งนั่งนี่
เป็นใครจะมาเนาะ
วันโมจะได้เหรอ นงหรือรถเหรอ
เลย
ใครเยอะมา
ไม่ได้ลงมาหรอก ถ้าจะจับดาลังโมโหเลย
นี่ตำเลยตำอะไร
มันเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มอ่ะ
นั่นนั่น
ตำสุราษฎร์
ตาเสียหง
มันมันมันกูรู้
อย่าบอกนะว่าใส่ไข่ยำตำ
อืมต้องละ
จะมาได้ทำไมอ่ะ อืม ไปไกลไปไป
ไปไปไปหมาแบบ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
มึงออกมา